สิทธิประโยชน์พิเศษที่ไม่เหมือนใคร เมื่อผ่อนรถมอเตอร์ไซค์กับ Summit Capital Leasing วันนี้ ทั้งประกันรถหายและอุบัติเหตุส่วนบุคคล คุ้มครองสูงสุด สองแสน บาท บริการช่วยเหลือบนท้องถนน ยี่สิบสี่ ชั่วโมง และเบอร์ call center พิเศษ เอกสิทธิ์เฉพาะลูกค้า Summit Capital Leasing เท่านั้น เงื่อนไขและระยะเวลาของโปรโมชั่นเป็นไปตามที่บริษัทกำหนด
ช่วงนี้เราจะมาเกาะติดความเคลื่อนไหวครั้งสำคัญของคาวาซากิ ในการเตรียมแผนพัฒนารถมอเตอร์ไซค์รุ่นใหม่ นั่นก็คือ แซด สี่ร้อย อาร์ เอส ล่าสุดนิตยสารยังแมชชีน สื่อมวลชนชื่อดังของญี่ปุ่น ได้มีการวิเคราะห์ถึงความเป็นไปได้ ที่คาวาซากินั้นจะทำการเร่งพัฒนา แซด สี่ร้อย อาร์ เอส และเปิดตัวกันในช่วงปลายปีพศ สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด หรือในช่วงปลายปีนี้นี่เอง สืบเนื่องจากว่าในช่วงที่ผ่านมา มีกระแสข่าวเกี่ยวกับ Honda ได้มีการตั้งโรงงานผลิตที่ประเทศจีน โดยคาดว่าจะมีการพัฒนา ซี บี สี่ร้อย Super โฟร์ รุ่นใหม่ ที่มาพร้อมกับเครื่องยนต์บล็อกใหม่ และจะเปิดตัวอย่างเร็วสุดก็คือในปลายปีนี้ พศ สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด หรืออย่างช้าก็คือปลายปีหน้า พศ สองพันห้าร้อยหกสิบแปด ดังนั้นคาวาซากิซึ่งมีเครื่องยนต์ของ แซด เอ็กซ์ สี่ อาร์ อยู่แล้ว ก็อาจจะชิงความได้เปรียบ เร่งพัฒนา และเปิดตัวก่อนหน้า Honda ในช่วงปลายปีนี้ และมันจะเป็น sport naked ที่มีความเร็วความแรงสูงที่สุด โดยจะมีแรงม้าสูงสุดอยู่ที่ เจ็ดสิบเจ็ด แรงม้าที่ หนึ่งหมื่นสี่พันห้าร้อย รอบต่อนาที เทียบเท่ากับ Ninja แซด เอ็กซ์ สี่ อาร์ นั่นเองครับ จากความสำเร็จของ Kawasaki แซด เก้าร้อย อาร์ เอส และ แซด หกห้าศูนย์ อาร์ เอส ที่มียอดขายถล่มทลายในญี่ปุ่น มาถึงวันนี้มีความเป็นไปได้สูงครับที่ Kawasaki นั้นจะเร่งพัฒนา แซด สี่ร้อย อาร์ เอส ออกมาอีกหนึ่งรุ่น เพื่อรองรับตลาดในญี่ปุ่น ที่ต้องการมอเตอร์ไซค์ขนาด สี่ร้อย ซีซี มากที่สุด โดยยังแมชชีนได้มีการนำรุ่น แซด สี่ร้อย เอฟ เอ็กซ์ ปี หนึ่งเก้าเจ็ดเก้า มาให้ดูเป็นตัวอย่าง มันคือ sport naked ที่เปิดตัวเข้าสู่ตลาดในช่วงปีคศ หนึ่งพันเก้าร้อยเจ็ดสิบเก้า หรือพศ สองพันห้าร้อยยี่สิบสอง สังเกตดูก็จะเห็นว่ามันมีรูปแบบดีไซน์สไตล์ sport naked ที่อาจจะดูเฉยๆหน่อย แต่ว่านั่นคือความขลังความคลาสสิก กับเครื่องยนต์สี่สูบเรียง Double Overhead Camshaft สองวาล์วต่อสูบ ระบายความร้อนด้วยอากาศ ซึ่งยุคนั้นยังไม่มีหม้อน้ำ ปริมาตรจริง สามร้อยเก้าสิบเก้า ซีซี ให้กำลังสูงสุด สี่สิบสามจุดสี่แปด แรงม้าที่ เก้าพันห้าร้อย รอบต่อนาที แรงบิดสูงสุด สามสิบสี่จุดสาม นิวตันเมตร ที่ เจ็ดพันห้าร้อย รอบต่อนาที ความประหยัดน้ำมันเชื้อเพลิงอยู่ที่ สามสิบ กิโลเมตรต่อลิตร ที่ความเร็ว หกสิบ กิโลเมตรต่อชั่วโมง ส่วนเซฟไฟสี่ร้อย ถูกพัฒนาเข้าสู่ตลาดในช่วงปีคศ ห หนึ่งพันเก้าร้อยแปดสิบเก้า ถึง หนึ่งพันเก้าร้อยเก้าสิบเอ็ด บางคนก็เรียกชื่อรุ่นว่า Zephyr แต่ชื่อจริงของมันก็คือ Zephyr สังเกตดูก็จะเห็นว่าเครื่องยนต์นั้นเป็นแบบ สี่ สูบเรียง Double Overhead Camshaft แปด วาล์วหรือ สอง วาล์วต่อสูบ ระบายความร้อนด้วยอากาศและ oil cooler ปริมาตรจริง สามร้อยเก้าสิบเก้า ซีซี ให้กำลังสูงสุด สี่สิบหก แรงม้าที่ หนึ่งหมื่นหนึ่งพัน รอบต่อนาที แรงบิดสูงสุด สามสิบจุดสี่ นิวตันเมตร ที่ หนึ่งหมื่นห้าร้อย รอบต่อนาที อัตราความประหยัดน้ำมันเชื้อเพลิงอยู่ที่ สามสิบแปด กิโลเมตรต่อลิตร ที่ความเร็วคงที่ หกสิบ กิโลเมตรต่อชั่วโมง สำหรับ แซด สี่ร้อย อาร์ เอส กับภาพ ซี จี หรือว่าภาพคอมพิวเตอร์กราฟิกคันนี้ก็จะเห็นว่ามันมีหน้าตาที่ละม้ายคล้ายคลึงกับ Zephyr สี่ร้อย ซึ่งนิตยสาร Young Machine มีความมั่นใจครับว่า แนวทางการพัฒนาของคาวาซากินั้น น่าจะย้อนดีไซน์กลับไปที่รุ่น Zephyr สี่ร้อย อย่างแน่นอน เพราะว่าช่วงเวลานั้นมันได้สร้างชื่อเสียงให้กับคาวาซากิเป็นอย่างยิ่ง ก่อนหน้าที่ Honda จะเปิดตัว ซี บี สี่ร้อย Super โฟร์ เข้าสู่ตลาดในปีคศ หนึ่งพันเก้าร้อยเก้าสิบสอง โดยเครื่องยนต์ของมันจะเป็นแบบ สี่ สูบเรียง Double Overhead Camshaft สิบหก วาล์ว สี่ วาล์วต่อสูบ ระบายความร้อนด้วยน้ำ ปริมาตรจริง สามร้อยเก้าสิบเก้า ซีซี ให้กำลังสูงสุด เจ็ดสิบเจ็ด แรงม้าที่ หนึ่งหมื่นสี่พันห้าร้อย รอบต่อนาที Young Machine มีการคาดหมายว่า แซด สี่ร้อย อาร์ เอส อาจจะถูกเปิดตัวในช่วงฤดูใบไม้ร่วง ระหว่างเดือนกันยายนถึงเดือนพฤศจิกายน พศ สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด ปลายปีนี้ ประมาณการราคาอยู่ที่ หนึ่งล้านหนึ่งแสนเยน คิดเป็นเงินไทย สองแสนหกหมื่นสี่พัน บาทครับ นอกจากนี้ยังมีการพูดถึงความเป็นไปได้ที่จะมีการเปิดตัว แซด สี่ร้อย อาร์ เอส อยู่ที่ประมาณ เจ็ดสิบเปอร์เซ็นต์ ครับ เรื่องราวของคาวาซากิกับการพัฒนา แซด สี่ร้อย อาร์ เอส จะเป็นอย่างไร มันจะถูกเปิดตัวจริงหรือไม่ ปลายปีนี้ติดตามกระแสข่าวกันให้ดีๆครับ
ผ่อนรถมอเตอร์ไซค์กับ Summit Capital Leasing วันนี้ ได้ร่วมปลูกป่าชายเลน คืนอากาศบริสุทธิ์เพื่อโลกที่สวยงามยั่งยืน